สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ หวานก็สบายดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเทียบท้าปฐพีค่ะ วันนี้ก็นั่งดูอย่างตั้งใจเลยนะคะ สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ก็สำหรับหวานแล้วตอนที่ดีที่สุดก็ยังคงเป็นตอนที่ สามสิบเจ็ด และตอนที่ สามสิบแปด อยู่นะคะ เพราะว่าสองตอนสุดท้ายมัน มันเหมือนจะจบแบบมีความสุขแต่จริงๆแล้วมันทิ้งสิ่งที่เสียใจไว้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ <laughs> จริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับมันก็จะมีฉากที่ที่มันซาบซึ้งดีๆอ่ะอีกประมาณสี่ฉากที่ไม่น่าจะตัดออกไปเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในละครก็ ก็ทำออกมาได้ ได้ดีใน ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะก็โอเคอะค่ะ เอาจริงๆ อยู่ในระดับโอเคนะคะ อย่างหยางหยางกับจ้าวลู่ซือนะคะ สองคนนี้ก็แสดงได้ดีมาก แล้วก็มีหลากหลายอารมณ์นะคะ แล้วก็รักกันจังเลยค่ะ คู่นี้นะคะ เราต้องถ่ายทำให้หยางหยางต้องมาช้า มาก็คือเฟิงหลันซีต้องมาช้าถึงสองครั้งเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจบทละครเท่าไหร่ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ จริงๆแล้วมาช้าครั้งเดียวก็พอแล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามช่วงสงครามก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคะ สร้างได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องการศึกหรืออะไรเงี้ยสร้างได้ยากมากเลยนะคะ หวงเฉาค่ะในที่สุดเขาก็ได้ได้ครองใต้ล่านะคะ โดยที่เขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่าแย่งชิงว่าข้าจะต้องเอามาให้ได้ คือท้ายที่สุดตอนที่ฮ่องเต้ยื่นราชโองการให้กับเฟิงหลานซีนะคะ ก็ทางหวงเฉาก็ยอมรับแต่โดยดีค่ะ ก็สำหรับความหล่อแล้วนะคะ โอเคอยู่ค่ะ สำหรับ <laughs> น้องไลอี้นะคะ กับหยางหยางก็ดูแล้วก็มีความเท่ smart ค่ะ คล้ายๆกันนะคะ ส่วนอี้อูหยวนนั้นนะคะ โอ้โหถ้าอี้อูหยวนเป็นคนนะ เขาคงเสียใจค่ะ เพราะว่าในนิยายต้นฉบับเขาดีมากๆเลยนะคะ เขาเป็นคุณชายที่ใสดังหยกค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่รักใต้ล่าอย่างแท้จริง แม้ว่าตัวเขาจะโดนคำสาปแล้วก็ต้องเสียชีวิตไปนะคะ ในวัย สามสิบ ปีก็ตาม แต่ว่าพอมาเป็น ละครปุ๊บนะคะ เขาดำขนาดนี้เลยนะคะ เป็นตัวที่เลวมากๆเลย แล้วก็ โอ้ ไม่มีอะไรจะเลวกว่านี้แล้วนะคะ แต่ว่ากองทัพของเขาเก๋นะ ของเขาเป็นทหารเทพนะคะ เรียกว่ากองทัพศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็อี้อูหยวนนะคะ เลวขนาดนี้ก็ต้องตายแน่นอนในละครก็ตายแงกไปเลยนะคะ ตกลงมาจากฟากฟ้าแล้วก็นอน คือกระแทกกับพื้นเลือดกระอักค่ะ ตายง่ายจังเลย ส่วนเฟิงหลานซีนั้นนะคะ อยู่ๆค่ะ ในเวอร์ชั่นละครเขาก็มีเวลาชีวิตเหลืออีกแค่สิบปีเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับเฟิงหลานซีเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แค่สิบปีนะคะ เพราะว่า หลังจากที่เกษียณไปแล้วเนี่ยออกไปอยู่กับไปเฟิงซีแล้วนะคะ นางเอกของพวกเราค่ะไปเฟิงซีก็หาวิธีช่วยเฟิงหลานซีได้จนสำเร็จนะคะ ผมก็กลับเข้ามาดำเหมือนเดิม แล้วก็ชีวิตคือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ เอ่อ เพราะฉะนั้นนะคะในนิยายต้นฉบับเฟิงหลานซีไม่ได้มีชีวิตเหลือแค่สิบปีนะจ๊ะ เอาละค่ะ เรามาพูดคุยกันหน่อยถึงพล็อตเรื่องในช่วงจบนะคะ ก็ไปเฟิงซีนางเอกของพวกเราแล้วก็เฟิงหลานซีนะคะ พระเอกเนี่ยก็คือถูกอี้อูหยวนวางแผนคือวางกับดักไว้รอนั่นแหละกะว่าจะสังหารให้ได้โดยเฉพาะไปเฟิงซีนะคะ โอ้มีแต่คนจะฆ่าฆ่านางเอกฆ่าผู้หญิงนะคะ ส่วนไปเฟิงซีนะนางเอกของพวกเราก็โอ้โหกากันจริงๆค่ะ ก็นู่นเลยนะคะ เหาะขึ้นไปค่ะจะไปทำลายปืนใหญ่นะคะ เอาตัวไปบังคือตรงๆเลยกับกับปืนใหญ่แล้วก็ฟาดดาบกระบี่เข้าไปค่ะ ไปอุดรูไอ้ท่อของ ท่อของกระบอกปืนนะคะ แล้วก็ระเบิดตุ้ม ทุกอย่างพังหมดเลยค่ะ ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะมีกี่ไม่ว่าจะมีปืนใหญ่กี่กระบอกค่ะ พังหมดเลยระเบิดนะคะ ส่วนนางเอกก็ drying คือคือกำลังจะตาย คือเนี่ยต้องไปหาพระเอกต้องไปหาท่านผู้เฒ่าเทียนจีอ่ะอยู่ๆก็โผล่มานะคะ ท่านผู้เฒ่าเทียนจี <laughs> ท่านผู้เฒ่าเทียนจีกับท่านผู้เฒ่าไทอินเป็นสองผู้เฒ่าที่เล่น เขาเรียกว่าอะไรเล่นหมากล้อมเล่นหมากรุกกันอยู่ตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ แล้วในที่สุดก็ให้มาช่วยแต่ว่าในนิยายต้นฉบับไม่ใช่ท่านเทียนจีนะคะ นิยายต้นฉบับก็คือจิวเหวยค่ะ แต่ว่าไม่มีจิวเหวยนะคะ แต่มีแต่จิวหลง แต่จิวหลงก็ไม่โผล่ออกมาแล้วนะคะ จิวหลงไปกับไปหลังหัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่โผล่ออกมาอีกเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่ต้องตายไม่ใช่หานผู่นะคะ คนที่ต้องตายก็คือจิวหลง เออ เอาไป ไปกันใหญ่เลยสลับกันไปใหญ่เลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ไอตอนที่ท่านเทียนจีในละครเนี่ยใช้ศิลปะลับนะคะ ในการช่วยชีวิตไปเฟิงซีก็คือเทคนิคชีวิตแลกชีวิตที่พระเอก ยอมสละอายุไขนะคะ ให้กับให้กับนางเอกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ทางท่านเทียนจีก็พูดขึ้นมาเลย เอ้ย เป็นคำพูดที่พวกเราได้ยินกันหมดนะคะ ว่าเออเนี่ยอายุจะเหลือเพียงสิบปีหลังจากที่ผ่านพิธีนี้ไปนะคะ ก็โอ้โหทำให้เราช็อกกันไปเลยค่ะ ไม่มี ไม่มีทางแก้เลยเหรอท่านเทียนจีในละครนะ เอา เอาแค่นี้เลยใช่ไหมคะ <laughs> เอาแค่นี้เลยนะ จากนั้นนะคะ อันนี้มันก็คือแตกต่างจากเดิมมากค่ะ ก็เฟิงหลานซีนะคะ ก็จริงๆแล้วถึงผมจะขาวแต่อายุไขเขาอ่ะไม่ได้มีแค่สิบปีค่ะ เขายังได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์นะคะ เป็นหมอเทวดาค่ะ มารักษาเฟิงหลานซีนะคะ ทำให้เฟิงหลานซีทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมค่ะ และเดี๋ยวหวานจะบอกว่าลูกเขาชื่ออะไรนะคะ พระเอกนางเอกเรามีลูกด้วยในนิยายต้นฉบับนะคะ ทีเนี้ยพอ ในละครอ่ะพอทำแบบนี้คือให้พระเอกอ่ะมีผมขาวแล้วบอกว่ามีอายุเหลือแค่สิบปีแล้วต้องออกไปนี่เป็นเหตุผลที่เขาไม่รับใต้ล่ามาไว้ในการปกครองเพราะว่าเขาอยากจะใช้เวลาสิบปีอยู่กับนางเอกอยู่กับไปเฟิงซีผู้หญิงที่เขารักซึ่งอันนี้ไม่เก๋เลยเอาจริงคือในนิยายต้นฉบับเก๋กว่าเก๋ตรงที่พอเฟิงหลานซีได้รับการรักษาแล้วนะคะคือผมกลับมาดำแล้วก็ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วอายุยืนยาวนะคะเขานี่แหละค่ะก็คือไม่เอาคือไม่เอาใต้ล่านะคะไม่เอาตอนที่เขาดีทุกอย่างคือสุขภาพร่างกายดีทุกอย่างไม่มีเหตุการณ์อื่นๆเลยยกเว้นเพื่อภรรยาคนเดียวเขาเลือกสาวงามค่ะเขาไม่เลือกใต้ล่านะคะเพราะฉะนั้นไม่มีปัจจัยอื่นๆเลยมากำหนดว่าเขาจะต้องออกจากไอ ออกจากการเมืองออกจากการชิงอำนาจเนี่ยไปเพราะอะไรนะคะมีเหตุผลเดียวเท่านั้นคือความรักที่มีต่อนางเอกค่ะไม่มีหรอกไอ้เรื่องที่แบบว่ามาเหลือสิบปีแล้วอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือกับนางเอกนะคะไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้ค่ะจากนั้นนะคะมันก็ยังมีอีกเรื่องมันยังต่ออีกก็คือว่าหลังจากที่นางเอกกับพระเอกนะคะได้ไปอยู่คือตอนแรกคือเกษียณรอบแรกเนี่ยไปอยู่ในเจียงหูไปท่องยุทธภพประมาณสิบปีแล้วเขาก็กลับกันมาอีกนะคะคือพอมันเกิดความเขาเรียกว่าอะไรเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงในในโลกของเจียงหูก็คือยุทธภพเนี่ยมันเริ่มจะไม่สงบนะคะไปเฟิงซีแล้วก็เฟิงหลานซีอ่ะก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกแล้วคราวนี้ก็ได้ได้คำเรียกขานคำเล่าลือว่าเป็นจักรพรรดิแล้วก็จักรจักรพรรดินีแห่ง แห่งเจียงหูค่ะแห่งยุทธภพนะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะหลังจากที่เหตุการณ์สงบอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยเกษียณไปจริงๆเพราะฉะนั้นคู่นี้พระเอกกับนางเอกนะคะเขาเกษียณสองรอบค่ะ <laughs> เขาเกษียณสองรอบในนิยายต้นฉบับนะคะแต่ว่าในละครก็ตัดฉึบไปเลยแล้วก็เหลือรอบเดียวเอามาเอามาขยำขยำยำยำรวมๆกันนะคะออกมาเป็นแบบนี้อ่ะฮะจากนั้นนะคะตอนจบของตัวละครหลายๆตัวก็ไม่ได้อธิบายให้ชัดเจนเลยในเรื่องค่ะก็อันที่จริงแล้วนะคะบทละครส่วนใหญ่ก็จะมีคำอธิบายบางอย่างเกี่ยวกับการ จุดจบหรือว่าจุดสิ้นสุดของตัวละครหลายตัวว่าต่อไปพวกเขาจะอยู่อย่างไรนะคะแต่ว่าในบทละครเรื่องนี้อ๋อหวานพูดผิดหวานต้องพูดว่าในนิยายต้นฉบับอ่ะมันจะมีคำอธิบายนะคะว่าการสิ้นสุดแล้วก็จุดจบของตัวละครหลายๆตัวที่สำคัญสำคัญน่ะในเรื่องเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าในบทละครของเรื่องเทียบท้าปฐพีเนี่ยตอนจบสุดท้ายไม่ได้กล่าวถึงตอนจบของตัวละครอื่นๆเลยค่ะอย่างเฟิงหลานซีนะคะดั้งเดิมเลยแล้วก็ไปเฟิงซีเนี่ยคือออกจาก ออกจากไอการสละราชบัลลังก์ไปแล้วนะคะก็ไปอยู่ในยุทธภพแล้วพวกเขาก็ได้ก่อนที่จะไปอ่ะพวกเขาได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายทุกอย่างทั้งลูกน้องทุกอย่างหมดแล้วคือจัดไว้ให้อย่างดีเลยนะคะตำแหน่งตำแหน่งอะไรแบบนี้ค่ะแต่ในเวอร์ชันละครพระเอกกับนางเอกออกมาคือบินเหาะกันมาแล้วก็ประกาศว่าคือจะออกไปอยู่กันสองคนนะคะเขาอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างนี้ไปเลยแล้วก็มีราชองค์การอยู่ที่เฟิงฉีอู่แค่อันเดียวนะคะจริงๆแล้วต้องมีแบบว่าท่านเฟิงฉางด้วยแล้วก็ต้องมีคนอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็คนที่สำคัญหายไปเพื่อนๆเห็นไหมคะในฉากจบอะเออจงหลี่หายไปไหนอะจงหลี่คนสนิทของพระเอกนะคะหายไปเลยค่ะทั้งๆที่เด่นมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าฉากสุดท้ายน้องเขาไม่มานะเอองงมากเลยนะคะงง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 จริงๆค่ะเอาละค่ะสิ่งที่แบบโอ้ดูแล้วก็หงุดหงิดที่สุดในในใต้ล่านี้ของเรื่องนี้ก็คือเขียนให้หานผู่นะคะหรือว่าผู่เอ๋อของแอดวานตายได้อย่างไรคะตายได้ยังไงเนี่ยโอ้โหรู้ไหมตอนที่น้องเขาเหาะขึ้นไปแล้วโดนธนูยิงมาประมาณ สามถึงห้า ดอกนะคะหวานอุทานเลยโอ้ เชี่ยจังเลยนะคะอะไรเนี่ย <laughs> ขอโทษนะคะคำหยาบไหมเนี่ยไม่แต่ว่ามันเป็นคำอุทานจริงๆนะตอนนั้นเพราะว่าเอ่อหานผู้หานผู่นะคะหานผู่เขาเป็นเป็นตัวเอกนะคะแทบจะเป็นพระเอกเลยในเรื่องถัดมาในภาคต่อของเทียบท้าปฐพีค่ะเรื่องเทียบท้าปฐพีมีภาคต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> แล้วผู้ที่เป็นหนึ่งในตัวเอกนะคะแล้วเด่นสุดๆเป็นนักรบที่เป็นวีรบุรุษก็คือหานผู่ค่ะแล้วให้หานผู่ของผู้แต่งเขามาตายในเวอร์ชั่นละครตั้งแต่ไอเนี่ยเทียบท้าปฐพีนะคะที่มันเป็นเวอร์ชั่นแรกที่มันเป็นซีซั่นแรกเนี่ยได้อย่างไรแล้วทีนี้จะทำอย่างไรคะต่อไปถ้าเกิดว่าซื้อลิขสิทธิ์มาสร้างต่อนะคะภาคต่อของเทียบท้าปฐพีเนี่ยหานผู่มาไงคะ <laughs> เอ้ยทำงี้ได้ไงอ่ะจิวหลงก็มาแต่ว่าจิวหลงอ่ะเขาให้บทไปเป็นอะไรนะไปเป็นศิษย์ร่วมสำนักเทียนซวงแล้วก็ไปมีความรักกับไปหลางหัวไปแล้วซึ่งจิวหลงอ่ะมาตายก็ได้มันจะได้เหมือนกับในนิยายต้นฉบับนะคะเพราะในนิยายต้นฉบับเขาก็ได้แต่งงานกับกับไอ้องค์หญิงไปหลางหัวเช่นเดียวกันแล้วก็อย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็มาตายในสนามรบนะคะแต่เข้าใจบทละครคือเข้าใจเพราะว่าเด็กคนนี้นะคะหานผู่นี้อยู่กับนางเอกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นนางเอกก็จะรักมากซึ่งในนิยายต้นฉบับนางเอกก็จะรักจิวหลงมากๆเลยนะคะเป็นคนที่นางเอกเอ็นดูสุดๆค่ะแล้วจิวหลงต้องมาตายเพราะว่าพระเอกมาช้านะคะนำทัพมาช่วยช้าอันนั้นคือในนิยายต้นฉบับแต่พอมาเป็นละครนะคะมาให้หานผู่ของแอดวานตายค่ะโอ้น้องน่ารักมากๆเลยอ่ะโอ้ยตายละตายละโอ้ไม่ไม่ไหวอ่ะตรงนี้ไม่ไม่อินอ่ะตรงนี้มันไม่ใช่แล้วตอนที่น้องเขาเสียชีวิตนะมันก็ คือน้ำตามันไม่ค่อยไหลน้ำตาหวานอะไม่ไหลเพราะว่าเอยตายได้ไงเนี่ยฉันไม่เชื่อ <laughs> คือ คือเป็นเป็นคนที่อ่านนิยายมาแล้วแล้วมาดูแบบนี้เออไม่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่รับบทไอ้แบบนี้ไม่ไม่ซื้อนะคะอย่างนี้ไม่ซื้อค่ะความสำคัญของหานผู่นะคะในภาคต่อของเทียบท้าปฐพีก็คือเขาเนี่ยเป็นเอ่อเขาเป็นหนึ่งในพระเอกนะคะในนั้นแล้วเขาก็มีหญิงสาวที่คู่เขาด้วยนะคะแล้วเขาเป็นคนที่มีวิทยายุทธที่เก่งมากแล้วก็เก่งทั้งบุญและบูเลยเอาง่ายๆค่ะเขากลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งของนักรบเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ยังได้ก่อตั้งไอ้วายุค่ะไอ้กองทัพเพิ่มขึ้นอีกนะคะวายุเมคาเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่านางเอกอะค่ะไปเฟิงซีนะคะคือถอนตัวไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาอะเป็นผู้ที่อยู่ดูแลชิงโจแทนนางเอกนะคะโอ้โหสำคัญมากเลยค่ะหันผู่นะคะ <laughs> แต่ว่าในละครค่ะเขียนให้เขาตายนะคะแล้วจะทำอย่างไรกับงานกับงานนิยายต้นฉบับเรื่องอื่นๆนะคะของผู้แต่งท่านเดียวกันค่ะภาคต่อของเทียบท้าปฐพีนะคะโอ้ยตายละอันนี้ไม่ไหวค่ะเอาค่ะบ่นค่ะบ่นต่อมานะคะตอนจบมันมีช่องโหว่มากมายเลยนะคะอย่างเช่นช่องโหว่ของการต่อสู้แบบหลานอินปี้ยัวหรืออาจจะเป็นที่ว่ามันตัดเยอะป่ะตัดชึบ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 เลยนะคะอย่างท่านชายชลาท่านผู้เฒ่าไทอินน่ะท่านไทอินน่ะก่อนตายก็คือตายก่อนที่จะได้เห็นเฟิงหลานซีแล้วก็ไปเฟิงซีสองคนบรรลุขั้นสูงสุดถูกไหมอ่ะแต่ว่าในตอนที่ในตอนที่ทั้งสองคนน่ะทั้งพระเอกกับนางเอกได้รับไอ้พลังเนี้ยไอ้หลานอินปี้ยั่วในในละครน่ะท่านก็ยังตื่นเต้นดีใจอยู่เลยว่าอ๋อมันต้องฝึกสองคนถึงจะแบบถึงจะแบบบรรลุจุดสุดยอดได้อะไรแบบนี้นะคะตอนนั้นท่านก็ยังยังตื่นเต้นอยู่เลยไอ้เราก็นึกว่าอ้าวสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่จริงไม่ใช่พระเอกกับนางเอกมาเฉลยว่าสำเร็จตอนสุดท้ายเนี่ยตอนที่สี่สิบอ้าวเป็นงั้นไปนะคะงงอีกแล้วทีนี้ค่ะ ที่งงมากไปอีกก็คือท่านเทียนจีอ่ะท่านผู้เฒ่าเทียนจีท่านเป็นเพื่อนเล่นหมากล้อมของท่านไทอินนะคะแล้วท่านเทียนจีอ่ะพูดเป็นช็อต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 ออกมาเลยว่าชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าเฟิงหลานซีแล้วก็หัวใจของไปเฟิงซีนั่นแหละที่แบบโอ้รวมกันแล้วมันทรงพลังที่สุดนะคะเป็นเป็นเขาเรียกว่า เป็นจุดสุดยอดของหลานอินปี้ยั่วค่ะแล้วท่านผู้เฒ่าไทเทียนจีเนี่ยท่านผู้เฒ่าเทียนจีท่านรู้ได้ยังไงอ่ะ <laughs> ท่านผู้เฒ่าเทียนจีท่านรู้ได้อย่างไรในเมื่อท่านผู้เฒ่าไทอินน่ะท่านยังท่านยังมารู้ทีหลังเลยรู้ตอนที่พระเอกกับนางเอกไปพบท่านตอนที่ท่านจะละสังขารนะคะส่วนท่านเทียนจีอ่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้แยกกันตั้งนานแล้วอยู่ๆมารู้ได้ยังไงอันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะอันนี้ไม่ใช่ละจุดจุดโหว่สุดๆเลยนะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องปืนใหญ่อีกนะคะเพื่อนๆจำได้ไหมโยโจใช้เวลาสิบปีนะคะในการหล่อหล่อปืนใหญ่ขึ้นมาห้าอัน โยโจมีปืนใหญ่อยู่แค่ห้าอันใช้เวลาสิบปีนะคะส่วนทางอี้อูหยวนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเก็บเศษซากของปืนใหญ่ที่มันพังเอามาศึกษาดูแล้วจะหลอมขึ้นมาใหม่ค่ะโอ้ห้าปีเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าปืนใหญ่มีทั้งของจี้โจจี้โจเรียงเป็นตับเลยค่ะทับของหวงเฉาเอามาที่ตั้งอยู่นะคะโอ้เต็มไปหมดเลยแล้วก็โอ้ห้าปีทำได้ขนาดนั้นเลยนะคะก็คือมันเหลือเชื่อมากเกินไปค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ไม่น่าใช่เออไม่น่าใช่นะคะต่อมาค่ะก็อย่างที่หวานบอกนะคะว่าไอ้ตรงสิบปีที่พระเอกกับนางเอกเขาไปท่องยุทธจักรกันอีกคือเกษียณนะคะเกษียณอีกเนี่ยก็คือ <laughs> ทั้งคู่มีลูกด้วยกันค่ะได้ลูกชายชื่อว่าเฟิงหลงนะคะซึ่งเฟิงหลงคำว่าหลงตัวนี้มาจากจิวหลงค่ะเพราะว่าจิวหลงเป็นคนที่นางเอกเอ็นดูแล้วก็ตายในตอนที่ออกทัพกับนางเอกเพราะว่าช่วยช่วยชีวิตนางเอกเอาไว้นี่แหละนะคะแล้วพระเอกมาช้าเออก็เลยตั้งชื่อว่าหลงเราใช้แช่แซ่เฟิงนะคะก็เป็นเฟิงหลงค่ะมีลูกชายนะคะแต่ว่าไม่มี <laughs> แต่ว่าในในละครก็ไม่แสดงอะไรเลยว่าว่ามีลูกนะคะทั้งๆที่แต่งงานกันไปแล้วห้าปีอ่ะแต่งงานกันอายุน้อยๆมันก็ต้องมีลูกปะคะไม่มีลูกออกมาเลยนะคะจนจบก็ไม่มีลูกค่ะก็หวานกันอยู่สองคนนะคะโอ้แล้วแถมพระเอกเรานะคะเฟิงหลานซีมีอายุเหลือเพียงแค่สิบปีด้วยค่ะถ้ามีลูกก็คือลูกก็ยังไม่ทันที่จะโตเป็นหนุ่มเลยนะคะพ่อก็ต้องโบกมือบายบายไปแล้วอ่ะในละครนะคะ <laughs> โอ้อย่างนั้นเลยนะเอาล่ะค่ะความเสียใจมันก็เลยมีอ่ะมันก็เลยมีทั้งๆที่ดารานักแสดงทุกอย่างพร้อมหมดนะคะคือรูปร่างหน้าตาบทบาทฝีมือการแสดงเนาะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีทรัพยากรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าทหารแล้วก็พวกเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างพร้อมหมดเป็นเป็นซีรีส์ที่ฟอร์มใหญ่เอาง่ายๆค่ะแต่ว่าบทละครสิคะดันมีช่องโหว่แล้วก็โครงเรื่องอ่ะเร่งรีบมากเกินไปค่ะมันก็เลยทำให้ออกมาเป็นแบบนี้แหละนะคะอืม มันไม่สุดน่ะได้อีกอ่ะมันได้อีกจริงๆมันได้อีกค่ะส่วนตรงกลางของเรื่องนะคะก็ดึงคือยืดออกมามากเกินไปอ่ะที่ยงโจอ่ะโอ้โหต้องการอะไรอ่ะไปอยู่ที่ยงโจไปดูครอบครัวของอ๋องยงโจแย่งอำนาจกันที่จะเป็นแบบพยายามที่จะเป็นซื่อจื่อทั้งๆที่ก็กลัวพ่อมากเออเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะว่ามีคุณพ่อนะคะที่น่ากลัวมากเพราะคุณพ่ออยู่ในวัยกลางคนเขาไม่ยอมสละตำแหน่งแล้วก็ไม่ยอมตั้งซื่อจือซึ่งก็ดึงค่ะอันนี้เรียกว่ายืดเลยนะคะแล้วจากนั้นก็มาฉับฉับฉับในตอนในตอนท้ายตอนจบแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถือว่าละครประสบความสำเร็จแหละเพราะว่าในการที่จะกระตุ้นให้มีคนดูคนติดมากๆมันก็ต้องเป็นช่วงของ หกถึงแปด ตอนแรกนะคะ เพราะว่าซีรีส์จีนเนี่ยเขาจะฉายทีหนึ่งอย่างวันแรกมันจะต้องฉายเยอะๆค่ะ เพื่อที่จะให้คนได้เห็นแบบโครงเรื่องดีๆ ได้เห็นดาราสวยๆหล่อๆ พวกเราจะได้ติดนะคะ ติดกับเรียกง่ายๆว่าติดกับจากนั้นเราก็อยู่กันยาวเลยค่ะ <laughs> ค่ะหวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ก็ episode นี้ก็เหมือนจะมาบ่นๆนะ แต่ว่าหวานก็คิดว่าต้องมีเพื่อนๆที่คิดเหมือนหวานนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อ่านนิยายต้นฉบับมาแล้วเนี่ยอาจจะเสียใจในหลายจุด ส่วนเพื่อนๆที่ดูแต่ละครอย่างเดียวต้องเสียใจแน่นอนที่ได้ยินว่าเฟิงหลานซีพระเอกของพวกเราในสภาพที่มีผมขาวเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่สิบปี แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะในนิยายอ่ะมันมันเก๋กว่านี้อีก คือตอนที่นางเอกเห็นพระเอกนะคะ ตอนที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย ตอนนางเอกฟื้นขึ้นมาแล้ว แล้วพระเอกผมขาวนะคะ พระเอกมีผิวพรรณที่ย่นด้วย คือเป็นตาเฒ่าจริงๆคือเป็นตาเฒ่าตาแก่จริงๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนจะว่าใช้อายุของพระเอกไป สามสิบ ปีในการที่ช่วยชีวิตนางเอก คือแลกกับชีวิตนางเอกมาเนี่ย ใช้ชีวิตของพระเอกไป สามสิบ ปีค่ะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยไปเฟิงซีก็เลยแบบว่าช่วยนะคะ หาวิธีทางทุกอย่างเลยที่จะช่วยให้ สามีของตนเองเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แล้วก็ได้ไปพบกับท่านหมอเทวดานะคะ ก็ก็ช่วยได้จริงๆค่ะ ก็ happy ending มากๆเลยนะคะ ในนิยายนะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะคะ และเดี๋ยวเราไปพูดกันถึงประเด็นอื่นๆนะคะ และเดี๋ยวอย่าลืมนะคะ อย่าลืมฟังพูดคุยกันเฮฮากับตอนที่ สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ